ไปไปบอกอย่ามายุ่งไง
ใจเย็นๆ ใจเย็น
ทุกคนเคยมองเห็นผมจริงๆบ้างไหมอะสักครั้งหนึ่งอะ ที่ทุกคนจะไม่ใช้ผมเป็นเครื่องมือตอบสนองความต้องการของตัวเอง
ทั้งที่รู้ทั้งหมด แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจ บางที ก็แอบสะใจเหมือนกัน อย่างที่ยายเล็กว่า ลีเป็นป้าที่แย่มากใช่ไหมคะ
คิดมาก ทุกชีวิตนะมันก็ มีข้อบกพร่องกันทั้งนั้นแหละ ก็อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับข้อบกพร่องนั้น แล้วก็แก้ไขมันไหม
กราบขอโทษกู แทนญาติพี่น้องปัญญาอ่อนแล้วก็ไอ้ง่อยปานัทหลานรักที่แสนดีที่กำลังจะพิการเหมือนกับมึง เดี๋ยวนี้ อยากให้พ่อแม่มึงได้ยินเหรอ เอาเงินมา
ไม่มีเงินเดี๋ยวนี้คุณเอาไปหมดแล้ว
อาวิน
อันนี้ ไปอันนี้ไปพี่อันนี้ไปเลยพี่
ให้ตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง ไงหลานรัก อยากเป็นฮีโร่เหรอเลิกนุ่งผ้าอ้อมมั้ยยังฮะ
อุ้ยคุณวิ
หลานสุดที่รัก
แกต่างหากที่ต้องเป็นคนขอโทษตานัท เป็นเพราะแกที่ทำให้ร้านของฉันต้องเป็นแบบนี้
มึงกล้าดียังไงขึ้นเสียงกูอีกเงิน
ไป ขอแล้ว
เรื่องของผัวเมียพวกพี่อย่ายุ่งดีกว่า
ความเป็นผัวเมียของเรา สิ้นสุดลงตรงนี้ ออกไปจากบ้านของฉัน แล้วอย่ากลับมายุ่งวุ่นวายกับฉันอีก
ปั่นว่าเฮ้ย อย่าไปน่าจะคิดนะเว้ย บ้านเนี้ย ทนความก้าวร้าวรุนแรงของแกมามากพอแล้ว แกจะออกไปจากบ้านนี้ดีๆหรือแกจะรับหมายศาลจากยายเล็ก พวกเราจะไม่ยอมแกอีกแล้ว